เนี่ย อันนี้เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเพลาเหรอ เปลี่ยนเพลา
เปลี่ยนเสื้อเพลา
เปลี่ยนเสื้อเพลา เนี่ย เปลี่ยนเสื้อเพลา แค่เฉยสองหมื่นครับวันนี้ สนใจติดต่อได้ เนี่ยอันนี้นี่ช่างดินเชื่อมไว้ ดูครับดูครับโอ้โหดูฮะ เนี่ย ผ่านไหม เนี่ย เปลี่ยนเสื้อเพลาครับวันนี้ อืม เสียง
ถ่ายลงเฟซแม่น่ะถามว่า
อ่า
ตัวนี้ราคากี่บาทแล้ว
อันนี้นอน นอนดูแต่เริ่มต้นจนจบเจ็บตาปะเนี่ย มาดูตาดิ ดูเชื่อมเมื่อกี้เจ็บตาเปล่า เนี่ย ไม่รู้ช่างที่ไหนวางด้ามมาครับไม่เจาะหัวอัดจระบีด้วยฮะ แล้วเจ้าของรถเขาจะใช้ยังไงครับเนี่ย ฮะโอ้โหดูครับ เขมรหรือลาวครับเนี่ยวางมาเนี่ยรู้พม่า เนี่ย เนี่ย คือ พวกวางน้ำมาเดี๋ยวพวกมาจะเจาะหัวอาจจะระบีให้เขาด้วยครับเนี่ย เนี่ยคันนี้ฝีมือช่างเขียวยกหัวไปฮะ เนี่ยคันนี้ช่างเขียวยกหัวไปใช่ไหมเนี่ย อันนี้หัวมาจากไหนเนี่ย ฮะ หัวมาจากนครปฐม โหดูเลี่ยมแล้วเนี่ย นี่ช่างเขียวยกไปครับ ช่างเขียวก็คนที่ไปรับผมออกมาจากคุกฮะ นะอันนี้ช่างดินเชื่อมอยู่ ส่วนนี้เป็นฝีมือของช่างนกนะเนี่ยอ่ะช่างนก ยิ้มสับก่อนดิ นี่ ยิ้มก่อนเร็ว
เราไปแล้ว
เนี่ยนี่นี่ ทำอะไรอ่ะ
คือสองวันจะขายทุกวันราคาหมาทุกคน
ยังไม่เสร็จเหรอ
แต่หลัง อัดไปแล้วอะไร
เนี่ยเดี๋ยวเชื่อมด้านหลังอีกปึ๊บจะเสร็จแล้ว
ไอ้แน่นไปเลย ทับสองที่อ่ะ
ฮะ
สองที่
นี่เหล็กยังหนา ฝีมือการวางอย่างเท่ ทำอะไรอ่ะ ไอ้ขี้ก่อนนะ
หืม
ไอ้ขี้เหรอ อันนี้ช่างดีกำลังจะเชื่อมนะ
เกะกะ
เรารับงานเหล็กทุกชนิดครับ สิบล้อเรือสินค้าจักรยานมอไซค์ โค้งคาครับรถถังรถหลวงไม่กลัวแต่ไม่กล้ารับตังค์มันจ่ายช้าครับ
ลูกเท่าเดิม
ฮะ
ลูกเท่าเดิม
นี่เขาเปลี่ยนลูกใหม่เหรอ
อืม ดูอันนั้นมันมันหลอมเร็วไม่รู้นะ
รอบเร็ว
อืม
อันนี้เปลี่ยนเป็นรอบช้าเหรอ
อืม
โอ้ เจ้าของก็ใจถึงอะดูกันเนี่ย
สูงสามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่า นะฮะเจ้าของคนนู้นครับนั่งใส่หมวกอยู่ฮะ เจ็บตายโอ้อะไรจะได้ทำงานมั้ยเนี่ย พอหายเจ็บตาก็ไม่มีงานทำอีก พี่นกยืมสับก่อนดิ ยืมสับก่อน ฮะ ได้เล่าไปแล้ว สวยละกู กูทำไงวะเนี่ย เนี่ยเฟืองนี้ เราตอนแรกมันเฟืองมันเป็นเฟืองรอบเร็วเหรอ ป้า แล้วเปลี่ยนเป็นรอบช้าไงเฮีย
อ่ะอีกอีกเครื่องแรกอีกเครื่องแรกก็นำเหยียดหีไปแล้ว
นะ เราหิวแล้ว เฮียไอ้ตอนแรกมันเพิ่งรอบเร็วไงเฮียคันเนี้ย
เร็ว
รอบเร็วแล้วเปลี่ยนเป็นรอบช้าเหรอ นี่เราทำอะไรเนี่ย นี่โลครับ ฮะ เดี๋ยว จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าดูคันนู้นทำสีอ่ะไอ้ได้เลิกวันไหนอะทำสีอ่ะ
จะรอฝนตกนะ
โอเคครับ
ถึงไม่เงา
จบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แต่ฝนตกก็ถึงเงานี่อ่ะ
กดติดตามให้ด้วย